สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pa ko นะ พอดีผมได้ ขนมโอเดนย่านะฮะ จาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะ ก็ คราวนี้เนี่ยก็ได้มาแค่สองห่อเอง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้การ์ดดีๆไหมนะ ครั้งนี้ก็ สี่สิบ บาทครับผม มา มาลุ้นกันที่ห่อแรกเลยนะครับว่า จะได้การ์ดแบบ วิบวับไหมนะ rare นะ หรือไม่ rare เนี่ยขอให้สวยเนี่ยผมก็ดีใจหมดแล้วครับ แต่ดูจากซองแล้วเนี่ยซองก็สวยนะ มามาดูกันครับ ชึง โอ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ห่อแรกก็ได้เรื่องแล้วครับผม ได้โกคูครับผม โกคูแบบวิบวับนะฮะ โอ้ยคุ้มละพอละเนี่ยวันนี้สี่สิบบาทผม ผมว่าพอใจแล้วแหละ <laughs> อีกห่อหนึ่งนะ อีกห่อหนึ่งได้การ์ดธรรมดามานี่ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ใครมันจะไปรู้นะโอ้ แจ๋วเลย มาอีกห่อหนึ่งนะครับ โอ้โอเคครับ ก็ได้การ์ดธรรมดามานะฮะ มาครับสี่สิบบาท ได้โกคูวิวับมานะครับเป็น ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีทองนะครับ part ยี่สิบเก้าโกคู number สิบเก้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีทอง แต่ข้างบนเนี่ยเป็นตัวหนังสือสีเงิน เอ๊เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็น การ์ด การ์ด rare หรือว่า การ์ด super rare กันนะ คือตรงหลังห่อเนี่ยเขาเขียนบอก แต่ทีเนี้ย เขาติดเทปไปเลยอะครับท่าน เฮ้ย ค่อนข้างเซฟนั่นเนี่ย ดูดิ โอ้โห เซฟนะครับ มา เดี๋ยวเรามาขออนุญาต เช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมีกี่แบบกันนะ เอ่อ หายากสุดๆนะ มีอยู่สามแบบ หายากปั๊มทอง สิบแปด แบบ อันนี้ก็พิเศษปั๊มเงิน สิบแปด แบบ แบบพิเศษ สามสิบห้า แบบ แล้วก็แบบพิเศษแบบ R เนาะ ก็คือมี R เนี่ย ก็มี อาร์ อาร์ ด้วยเนี่ย โอ้โห สามสิบห้า แบบครับ แล้วก็การ์ด N มี ห้าสิบสาม แบบ ทีนี้เนี่ย ท่านโกคูตัวนี้เนี่ย ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย น่าจะเป็นแค่แรนะ ถ้า แบบ เอส อาร์ เนี่ย มันน่าจะทองทั้งใบเลย อันนี้ผมเดานะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ